สวัสดีครับ มื้อนี้ สิพามาเบิ่งคอกงัวนะครับ คอกงัวบ้านๆ คอกงัวนี่ผมใส่งบ อ่าบ่เกินสามหมื่นนะครับ ในการเฮ็ดคอกงัว อ่าใส่ไม้ทั้งเบิดนะครับ โครง ครับ แล้วก็ใส่หลังคา อ่าสันไทยนะครับ คือ หลังคามุงเทียเดียว บ่ได้ต่อ นะครับ เป็นไม้ไม้ยูคาครับไม้ยูคาซื้อเพิ่นแล้วก็จ้างเพิ่นเลื่อย บ่เกินสามหมื่นครับ ค่า ของค่าไม้ค่าสังกะสีบ่เกินสามหมื่น แต่ว่า บวกค่าแห้งก็สิอยู่ประมาณสามหมื่น อ่าต้นๆนะครับ แล้วก็ ผมเฮ็ดเป็นร่างปูน นะครับเฮ็ดเป็นร่างปูนร่างอาหาร ร่างปูนผมนี่สิใหญ่ ผมสิเฮ็ดกว้างๆ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเซนครับเกือบถึงเมตร ผมสิบ่เฮ็ดน้อย สาเหตุที่ผมเฮ็ดใหญ่ก็คือ ผม บ่ได้อยู่นำงัวตลอด นะครับ คือผมบ่ได้อยู่นำงัวตลอด ผมจะเอาหญ้ายัดไว้ ตอนเช้าให้หลายที่สุด แล้วก็มีเฟี้ยง เมื่อใดบ่ได้ตัดหญ้าก็เอาเฟี้ยง นะครับให้ ให้งัวกิน ยัดเต็มร่างเลยนะครับ เพราะว่ากลับมาแต่เฮ็ดงาน ก็สิเบิดพอดี งัวประมาณที่ผมปล่อยนี่เป็นงัวไร ไรทุ่งนะครับ ผมเลี้ยงงัว สองเกตก็คือเกตหนึ่งผมสิขังคอก และเกตนี้ผมสิปล่อย นะครับให้หากินในแปลงหญ้าที่ผมปลูก ผมก็สิล้อมลวดหนามไว้ กลับมาแต่เฮ็ดงานกะ มาฮอดหาโมงแลงกะ งัวก็กินเบิดพอดี ครับเหลือก็เหลือบ่หลาย มื้อใด เขาอิ่มหญ้าจากข้างนอกเขาก็สิ บ่กินเพราะปานใด อันนี้คือคอกงัวนะครับคอกงัวผมเฮ็ดแบบโล่ง นะครับเฮ็ดแบบโล่งเลย คือ เป็นคอกใหญ่นะคอกรวม เฮ็ดแบบโล่ง ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ คือบ่ได้เฮ็ดแล้วเทื่อเดียว ช่วงนี้ก็สิเละแน่หน้าฝน ประตูนี่ผมเฮ็ด อ่านะครับ ง่ายๆประตูผมสิมีสองข้าง ข้างหนึ่งอยู่ทางพุ่น ทางงัวโตสีขาวๆ การผมสิปล่อยออกแปลงทางพุ่นผมก็เปิดประตูทางพุ่น ถ้าผมสิปล่อยมาแปลงนี้ ผมก็เปิดประตูนี้ นะครับเพื่อความสะดวก ในการปล่อยงัว เพราะว่าเวลาผม บ่หลาย ผมต้องบริหารจัดการให้มัน ง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับน้ำผมก็เฮ็ดใส่ถัง ถังปูนนะครับ สิมีอยู่ทั้งเบิดหกถัง นะครับผมก็เปิด ใส่ให้เต็มไว้ ก็เป็นไม้ยูคาครับ ฝังเสาขึ้นตีง่าย เอาตะปูมาตี เฮ็ดเป็น รอบๆบริเวณ เลี้ยงงัว สามสิบตัวได้สบายครับคอกนี้ เพราะว่างัวผมอยู่นี่ ประมาณ ที่ผมปล่อยไล่ทุ่งนี่ประมาณ สิบกว่าตัว เกือบยี่สิบ ก็อยู่อย่างสบาย การกินกับอะไรแออัด ยามมื้อแลงเขาก็สิออกมานอน อยู่ข้างนอก ช่วงนี้มันก็เละเนี่ย ครับมันเละ เพราะว่าฝนตก บางมื้อ อันนี้เวลาผมก็เอา ตัดมาผมก็เอามากองให้ กินอยู่พื้นนะครับ ผมบ่ใส่ล่างตลอด เพราะว่าการกินอยู่ล่างนี่อยู่ในคอก ข้อเสียของมันคือคอกมันสิเละ นะครับ คอกเละเพราะว่ามันกินแล้วมันก็เหี่ยวก็ขี้ใส่ อันนี้เป็นข้อเสีย ข้อดีคือฝนตก อ่างัวเฮาปล่อยบ่ได้ งัวเฮาก็บ่ได้อดมันก็ได้กินหญ้าได้กินเฟี้ยง อันนี้คือข้อดี นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน อันนี้ ป่าไม้ผมกะ ผมจะเน้นปลูก ต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ อันนี้คือป่าสักที่ผม ที่ปลูกไว้ ต้นก็ น่าสิตัดได้แล้ว ใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ บ่รู้ว่า จักต้น ถ้าว่าก็เป็นป่าหนึ่ง นะครับ ไม้สักทั้งเบิดครับอยู่นี่ ปลูกได้ประมาณ สามสิบกว่าปีแล้วเด้ครับไม้สักป่านี่ ดินบ้านผมมันมันบ่ค่อยดี มันก็เลยใหญ่ได้ซ้ำนี่ อ่า นะครับมีแต่ต้นสักทั้งนั้นครับ นี่เป็นเขตบริเวณปล่อยงัว คืองัวนี่ งัวผมนี่แทบสิบ่ได้ตากแดด เพราะว่ามันเข้าในป่าสักปุ๊บ มันก็หุ่ม นะครับมันก็เป็นหุ่มมันก็อยู่มันก็นอน กินอิ่มแล้วมันก็มานอนอยู่ป่าสัก นะครับ โอ้นะครับยาวไปหอดเพิ่น อันนี้ อันนี้ก็เป็น ป่าหญ้า ห้ามาตาเป็นถั่วห้ามาตาที่ ที่ปลูกไว้ที่ว่านไว้แต่โดนแล้วครับ เนี่ยก็สิมีเบียร์ของมันเกิดอยู่ นี่คือ ถั่วห้ามาตา เป็นพืชตระกูลถั่ว โปรตีนสูง งัวมากินครับแต่ว่าข้อเสียก็ มันใหญ่ซ่า หาแรงมันตาย นะครับต้นแม่มันตาย แล้วฝนตกมามันจังสิเกิดใหม่ ข้อเสียมันก็คือมันบ่ทันงัว แต่ว่างัวนี่กินดี นี่ตัวนี้อิ่มแล้วครับ ว่าผมผม อ่า เลี้ยงทั้งเลือดลอย นะครับแล้วก็ พัฒนางัวเอฟ นะครับตอนนี้กำลังสิ ได้ เอฟ สอง แต่ก่อนนี่มีแต่ลูกผสม ลูกผสมแบบ แบบไม่ได้จดทะเบียน ผมก็เลยเพิ่งมาจดทะเบียนได้ นี่อาจจะเป็นปีที่สอง มีงัวเอฟจดทะเบียน ของผมนี่ ที่จดไป มีอยู่ห้าตัว นะครับ ตั้งทองทั้งเบิด ออกมาก็จีได้เป็น เอฟ สอง เป็นตัวแม่นะครับ เป็นตัวผู้กะ กะซาไปอีก อันนี้มาว่ามาเบิ่งคอกงัวครับอันนี้เป็นเป็นคอกเก่า ผมต่อเติมไปอีก งบสามหมื่นนี่บ่ได้บ่ได้รวมกับมัน คอกนี่ได้ครับ บ่ได้รวมกับคอกที่ผมเว้นไว้ ผมกักไว้ กักไว้เพื่อหยังคือ งัวฝูงเวลาเขาสิท้องมันมีงัวท้องเนาะ เวลาสิออกลูก ผมก็เอาเขาคอกคอดเนี่ย เอาคอกนี่ เพื่อป้องกันการ สูญเสีย เพราะว่ากว่ามันสิ ได้ทับได้ผสม กว่าเขาสิอุ้มท้องกว่าเขาสิ ได้ออก อ่ามันก็ถ้ามันแทง ก็ถือว่าห้องสูญเสีย เสียเวลาทิพ ผมเลี้ยงงัวมานี่ผมเคยเลี้ยงงัวแท้งอยู่เที่ยหนึ่ง ได้ประมาณห้าเดือนสิบหกเดือน ครับแท้งออก งัวเอฟอย่างดี แต่ว่าขด บ่เสียดายปานใดเพราะมันเป็นตัวผู้ออกมาเห็นเบิดซุอย่างแล้ว บ่รู้คือกันสาเหตุที่แท้ง อาจจะตอนนั้นมันร้อน ครับอากาศมันร้อน เป็นงัวที่ผมขังไว้ การขังงัวไว้ตลอดก็บ่ดี นะครับ ขังงัวไว้ตลอดก็บ่ดี เพราะว่างัวมันเครียด มันบ่ได้ออกกำลังกาย อันนี้ พามาเบิ่งคอกงัวนะครับอันนี้เป็นคอกที่ผมต่อเติมใหม่ อ่า มองนี้ก็คือป่าสัก ผมเสียสละในการ ต่อเติมนี่คือผมเสียสละต้นสักไปหลายต้น สละจังไดคือผมตัด อ่าตัดเลย ต้นใหญ่เติบแล้วครับ อ่า นี่ง้อยเอฟผมอีกตัวหนึ่ง อ่านะครับ ลูกซีไว้ครับ ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก ได้ประมาณ สี่ห้าเดือนนี่ครับ นะครับ ออกมาดำ แม่ก็ออกสีคำคำ ตรงไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะเขากินอิ่มแล้วเขาก็ออกไป นะครับตัวท่านอิ่มก็กิน ว่าผมนี่สิ สิเข้าออกได้ตลอด เฟี้ยง หญ้าผมสิเอาไว้ในห้าง ในร่างของมันเนี่ยบ่ขาด นะครับมันตัวใดหิวก็เข้ามากิน ตัวใดอิ่มมันก็ไป นะครับ อันนี้เป็นการบริหารจัดการ เป็นแนวทางครับผู้ใดสนใจ ที่เฮ็ดงานประจำอยู่ว่าค่อยมีเวลาอยากสิ เลี้ยงงัว อ่าก็สามารถเฮ็ดได้ครับ แต่ว่าตอนแรกก็สิเมื่อยแน่ นะครับ เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไป อย่าเพิ่งเอาเหล็กนะครับเอาเป็น ไม้ไปซะก่อน เพราะว่าการลงทุนนี่มันเกิดความเสี่ยงเนาะ ลงทุนทีเดียว เกิดความเสี่ยง เอาเหล็กนี่มันก็จบอยู่ เฮ็ดเท่เดียว มันก็แมนอยู่แต่ว่า ความเสี่ยงมันสูงเสี่ยงจังได บางคนบ่เคยเลี้ยง มันเลี้ยงปุ๊บ มันเมื่อยเลยครับหายาก เกิดความท้อ ความท้อเลี้ยงไป สิ่งที่เราลงทุนไปมันก็สูญเปล่า เพราะนั้นแล้วเริ่มจากน้อยๆครับและเริ่มจากใหญ่ เริ่มจาก ตัวหนึ่งสองตัวคอกน้อยๆนะครับ อันนี้ฟังนี่ผมก็เฮ็ดลวดหนาม ผมมาเลยล้อมทั้งหมด อันนี้ก็เป็นต้นสักเป็นหุ้ม อ่า เป็นหุ้ม ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดให้กำลังใจ สำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงวัวอันนี้ก็เป็นคลิปพามาเบิง อ่าคอกงัวครับ คอกงัว แบบ บ้านๆสิว่าเป็นมาตรฐานกับบ่แม่น มาตรฐานนี้ บ่เป็นแบบนี้ ผมเอามาตรฐานของผมเองก็คือความสะดวกนะครับ ในการบริหารจัดการ แล้วก็ สิ่งสำคัญคือต้องลด ต้นทุนให้ได้หลายที่สุด นะครับ อันนี้คือ คอก จังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เดี๋ยวสิอัพคลิป ให้เบิ่งเรื่อยๆฝากติดตามช่องของผมแน่ช่องครูเลี้ยงงัว นะครับช่องครูเล็กๆเกษตรเลี้ยงงัวนะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวทาง หรือว่าเป็นกำลังใจให้ ผู้เฮ็ดงานประจำในการตัดสินใจเลี้ยงงัว นะ มื้อนี้ก็ อ่า น่าสิซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายๆที่ติดตาม รับชม ขอบคุณครับ